เฮ้ย
เฮ้ย แก
อยู่นี่นะ
เดี๋ยวนะ
ทำแบบนั้นได้ยังไงวะ เด็กตัวแค่นั้นเอง ไปดูไหมแก
ไปดิ
อยากลองดีกับฉันเหรอฮะมาเดี๋ยวจัดให้ <laughs>
จะตายยังเนี่ย
นี่แกไม่ตายหรอก แต่ไอพ่อแม่เด็กนั้นอะวันเนี้ยต้องไม่ตายดีแน่ ฉันขอบคุณแกมากนะที่ให้มานั่งเล่นที่บ้านเนี่ย ฉันอยู่บ้านคนเดียวโคตรเหงาเลย
ยินดีมากแก ถ้าแกไม่มาเนี่ย ฉันก็เหงาเหมือนกันอะ
แต่แถวบ้านแกนี่น่ากลัวเหมือนกันนะ ทางเปลี่ยวๆ
ฉันอยู่จนชินแล้วอะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูแลตัวเองด้วยนะ น่ากลัวนะแถวเนี้ย
อืม
เออเฮ้ย
เฮ้ย แก
แก แล้วขับเร็วอะไรขนาดนั้นน่ะ
ขับรถภาษาอะไรเนี่ย ซื้อใบขับขี่มาหรือไง
เฮ้ยเด็กบ้านี่ เฮ้ย
อะไรอะ
มาลงมา
เฮ้ย
เฮ้ย แก
อยู่นี่นะ
เดี๋ยวนะ นั่นมันเอาเด็กมาทิ้งนี่หว่า
เฮ้ย ทำแบบนั้นได้ยังไงวะ เด็กตัวแค่นั้นเอง ไปดูไหมแก
ไปดิ
หนูเป็นใครลูก ใครเอามาทิ้งหนูไว้ตรงนี้เนี่ย
อันนี้หนูโดนทิ้งหรือเปล่าลูก แล้วทำไมเขาถึงไล่หนูลงจากรถอ่ะ
พ่อใจร้ายเขาเอาหนูมาทิ้งไว้ตรงนี้
แล้ว ฉันเห็นผู้หญิงคนนึงแม่หนูใช่ไหม ทำไมเขาถึงยอมทำแบบนี้อ่ะ
เขาไม่ใช่ เขาคือแม่เลี้ยงหนู เขาเกลียดหนูว่าหนูร้องเสียงดังเขาก็เลยเอาหนูมาทิ้งไว้ตรงนี้
แกปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องช่วยเหลือเด็ก
งั้นส่งตำรวจดีไหมแก ให้ตำรวจจัดการอ่ะ
ไม่ได้ กว่าจะไปถึงโรงพัก ลงบันทึกประจำวัน พ่อแม่เด็กก็หนีไปแล้ว หนูไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปหาพ่อกับแม่หนูเอง แกพาน้องขึ้นรถ
มันจะดีเหรอแก
ดีสิแก ฉันทนไม่ได้อะที่ต้องเห็นเด็กโดนทิ้งจากพ่อของแม่ มันใจดำเกินอะแก ฉันต้องตามไปสักหน่อย ฉันอยากรู้ว่าพ่อกับแม่เขาคิดอะไรอยู่ ถึงทำนิสัยชั่วๆแบบเนี้ย
แก แล้วแกจะตามไปยังไงอ่ะ ป่านนี้คงไปไกลแล้วมั้ง
เชื่อฉันแก ไป อัน แกจำได้ไหมว่ารถคันนั้นน่ะ ยี่ห้ออะไรป้ายทะเบียนอะไร
จำได้ น่าจะอีซูซูนะแก
ได้เลย เดี๋ยวรีบตามไป แถวเนี้ยมันเปี่ยวไม่น่ามีรถ เดี๋ยวก็ตามเจอละ
เฮ้ย แก นั่นไง แล้วแกจะเอาไงต่ออ่ะ
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
อะไรวะเนี่ย
พี่มีรถข้างหลังอ่ะ บีบแตรใส่เราดังลั่นเลย
จะบีบแตรทำไมนักหนาวะ
ฉันว่าเราจอดตรงนี้ก่อนไหม
ไม่ได้มันเสียศักดิ์ศรีแบบนี้ต้องอย่าไปมิดเลย
พี่แต่ฉันกลัว ฉันว่าเราจอดตรงนี้ก่อน แล้วให้เขาอะแซงเราไปก่อนดีกว่า
ไม่ได้ อยากลองดีกับฉันเหรอฮะมาเดี๋ยวจัดให้ <laughs>
เฮ้ยแกมันเร่งเครื่องหนีอ่ะ
อ๋อ มันคงคิดว่าเราจะไปเอาเรื่องเอาลูกมันไปคืนน่ะ ก็เลยขับเร่งหนีไปอ่ะ
แกจะบ้าเหรอแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเราเอาลูกเขามาเนี่ย
แหมแก คนทำผิดก็แบบนี้แหละ สงสัยจะกลัวโดนจับก็เลยต้องหนี
ฉันกลัวฉันว่าไปแจ้งความไม่ดีกว่าเหรอ
นี่อัน แกไม่ต้องกลัวนะ เราทำความดี พวกนั้นสิ ใจทรามต่ำช้า ต้องได้รับผลกรรม เสร็จฉัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันตายยังเนี่ยฉันตายยังเนี่ย
นี่แกไม่ตายหรอก แต่ไอพ่อแม่เด็กนั้นอะวันเนี้ยต้องไม่ตายดีแน่ หนูไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่จะพาหนูกลับไปหาพ่อกับแม่เอง
ไม่เอาไม่เอาหนูกลัว ถ้าหนูลงไปพ่อแม่ต้องตีหนูเตะหนูซ้อมหนูตายแน่ๆ
เขาเคยทำแบบนั้นเหรอ
ใช่ค่ะเขาซ้อมหนูทุกวันเลย
แต่ หนูไม่มีรอยฟกช้ำอะไรเลยนะ
เฮ้ยอัน มันใช่เวลาไหม
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
โถ่เว้ย นักเลงที่ไหนวะเนี่ยขับจี้ตูดแล้วยังมาปาดหน้าอีก
พี่การ ฉันกลัว ฉันว่าพวกมันต้องเป็นนักเลงแน่ๆเลยพี่ พี่อย่าลงรถไปเด็ดขาดเลยนะ
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพี่จัดการเอง
รออยู่ในรถก่อนนะ
ต้องลงไปด้วยเหรอแกรอในรถไม่ได้เหรอ แกนุช
เป็นผู้หญิงนี่หว่า เฮ้ย
เฮ้ยพี่การอย่าลงไป พี่การ
นี่พวกเธอ ขับรถภาษาอะไรเนี่ยมาบีบแตรจี้ตูดแล้วก็ปาดหน้าอีกต้องการอะไร
ต้องการอะไรเหรอ ถามได้ว่าต้องการอะไร ฉันก็อยากมาเห็นหน้าพ่อชั่วๆใจทรามที่กล้าทำลูกตัวเองแบบนั้นอะ หมามันยังรักลูกของมัน นี่เป็นใคร เป็นคนหรือเปล่า
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยอยู่ดีๆมาว่าผมทำไมฮะ เป็นอะไรของคุณเนี่ย
ใช่ พวกคุณเป็นอะไรอ่ะทำไมอยู่ดีๆมาว่าพวกเรา
อ๋อ คนนี้นี่เอง แม่เลี้ยงใจร้าย หน้าก็ยังเด็กอยู่เลยนี่ ไปแย่งคนที่เขามีลูกมีเมียแล้วทำไม แล้วถ้ารักพ่อเขาจริงๆ ก็ควรที่จะรักลูกเขาด้วยสิ ไม่ใช่ไปทุบตีเด็กอย่างนั้น
หยุด คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย เด็กอะไรที่ไหน แล้วใครทุบตีใครเนี่ย พวกคุณสองคนเนี่ยใจเย็นก่อนนะ แล้วช่วยบอกผมหน่อยว่าผมเนี่ย ไปทำอะไรให้พวกคุณสองคนไม่พอใจหรือเปล่า ฮะ
นุชฉันว่าแกใจเย็นก่อนดีกว่า สองคนนี้ก็ไม่ได้ดูเลวร้ายอะไรเลยอ่ะ แกลองคุยดีๆก่อน
ได้ดิงั้นฉันขอถามนะ ว่าคุณกับเมียน้อย ไปทิ้งเด็กไว้ข้างทางแบบนั้นทำไม
ฮะ
เมียน้อย
เมียน้อยโอ้ย
โอ้ย
นี่นะเมียน้อยผมโถคุณดูหน้าก่อน ผมหาได้ดีกว่านี้อีกเมียน้อยอะ
เดี๋ยวพี่
ขอโทษขอโทษ นี่น้องสาวผม เอ้ยเมียน้อยที่ไหนกันเนี่ย อ๋อ ผมเริ่มเข้าใจแล้ว เด็กที่คุณบอกว่าผมเอาไปทิ้งน่ะอายุประมาณ6 ขวบเสื้อขาวๆใช่ไหม
ใช่
ใช่
ก็ เด็กเขานั่งอยู่บนรถฉันอยู่ นั่นไง เฮ้ย แล้วหายไปไหนแล้วอะ
ไหน เดี๋ยวก่อน คุณอย่าบอกนะว่า คุณพาเด็กคนนั้นมาด้วยอ่ะ
ใช่
โหเว้ยคุณนี่คุณไม่รู้เหรอว่าเด็กคนนั้นน่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ยเฮ้ยอย่าเด็กนั่นเฮ้ยคุณ เฮ้ยคุณไปแล้ว
พวกหน้าโง่เอ้ย กระเป๋าฉัน
เฮ้ย พวกคุณสองคนเนี่ยต้องรับผิดชอบ พวกคุณสองคนเนี่ยพาโจรมาขโมยกระเป๋ากับมือถือของน้องสาวผม ผมจะแจ้งตำรวจให้พาพวกคุณสองคนเนี่ยเข้าคุก
น้องสาวไม่ใช่
เออ น้องสาว
แล้วคุณก็ไม่ใช่พ่อของเด็กคนนั้น
เออ
แกตายแล้วทำไงดีอะยายอัน
เออพวกคุณสองคนช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอะ
ได้ เฮ้ยรีบขึ้นรถไป
อ๋อโอเค
ไปดิไป เฮ้ย
โอ้ยพี่การจะรีบไปไหนเนี่ยฉันยังไม่ได้คาดเข็มขัดเลย
รีบหนีแม่ดิ เดี๋ยวแม่มาขอเงินพี่อีก พี่ไม่มีจะให้กันแล้วเนี่ย
เห็นไหมฉันรู้ทันฉันก็เลยเอากระเป๋าทิ้งไว้บนรถไงไม่งั้นนะเราสองคนหมดตัวแน่
<laughs> ฉลาดจริงๆเลยนะ
พี่
<laughs>
ฉันจำได้ว่าฉันเอากระเป๋าวางไว้ตรงนี้นะ ไม่มี
เฮ้ย หาดีๆ ดูที่พื้นก่อน จะไปไหนได้อะฮะ มันก็อยู่ในรถคันนี้แหละ
มันไม่มีอ่ะพี่มันไม่มี
เฮ้ย เราไปดูข้างหลังรถดิ
เฮ้ยพี่
ฮะ
มีคนอยู่บนรถเรา
เฮ้ย ใครวะ
มันถือกระเป๋าตังค์ฉันด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ไอเด็กนี่พี่
เด็ก ที่ไหนวะเนี่ย
จอดรถก่อนเลยจอดรถก่อนเลย
เออเอ้ย เด็กที่ไหนวะ
ไอเด็กนี่เอากระเป๋าฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะพี่ถ่ายรูปมันไว้เลยเอาไปแจ้งความ ลงจากรถฉันไปเลยนะแกงัดรถมาใช่ไหม พี่ถ่ายมันไปเลยนะ
อย่าถ่ายหนู อย่าถ่ายหนู
เฮ้ย อยู่นิ่ง
อย่าถ่ายหนู อย่าถ่ายหนู
อยู่นิ่งๆ
ไปเลยนะ ลงจากรถฉันไปเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาตำรวจมาลากคอแก แกรออยู่นี่นะ เดี๋ยวตำรวจจะมา
ลงไป เอากระเป๋าฉันมานี่
อ๋อ เรื่องทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เรื่องมันจบแล้ว งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ไปยะ
เดี๋ยว พวกเธอสองคนเนี่ยยังไปไหนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แล้วกระเป๋ากับโทรศัพท์ของน้องสาวผม ใครจะรับผิดชอบ
คือฉัน
คุณต้องไปกับผมเดี๋ยวนี้
ไปไหนคะ
คุณต้องเลี้ยงข้าวผมมื้อหนึ่ง แล้วผมก็จะปล่อยคุณไป ไม่ต้องพูดมาก ไป
ยายอันแกช่วยฉันหน่อยดิยายอัน
ไป มา
นี่อย่างวะ
ไม่อย่างวะ